สวัสดีครับพายไม่ชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานคลองสามวาเหมือนเช่นเคยนะครับ เนี่ยครับผม แล้วก็มาดูโซนนี้บ้างครับพาท่านผู้ชมมาดูโซนนี้บ้างนะครับผม โซนนี้นี่ครับเครื่องตอกไว้นะครับผม ก็ดานดินเฉลี่ยพอๆกันนะครับผม เนี่ยครับบางต้นก็โผล่นิดโผล่น้อยเหมือนกันแหละครับผม แล้วแต่โซนนะครับ นู่นโผล่สูงที่สุดเลยครับต้นนั้น อันนั้นก็รอขนย้ายนะครับ ทีแรกกำหนดการวันนี้ แต่มาเอาอีกตัวไปก่อนนะครับ ไปละ เนี่ยครับผม โผล่สูงที่สุดก็ต้นแล้วครับ ต้นสูงที่สุดแล้ว เนี่ยครับผมผลงานเครื่องตอกนะครับ ก็มีจม แต่อันนี้เข็ม2ไซส์นะครับผมเนี่ย นี่เป็นเข็ม26นะครับเนี่ย26กับ22นะครับ นี่26 26นะครับ22ผสมกันนะครับผมเนี่ยสลับวางกันนะครับ22 26 22สลับกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบยังไง น่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเราก็ไม่รู้ดีเทลเขา นะครับผม น่าจะแปลงสุดท้ายนี่จะเอาไว้กดนะครับเนี่ย ทีแรกว่าจะตอก ก็รอตัดสินใจอยู่มั้งครับผมคิดว่านะ ก็เลย เหลือไว้ตัวหนึ่งครับยังไม่ย้ายออก ถ้าว่าอนุมัติตอกได้เขาก็จะเดินมาครับ เหลือแปลงนี้นะครับแต่อันนู้นต้องกดแน่นอนนะครับริมกำแพง ต้องใช้ระบบ กดแน่นอนนะครับตอกไม่ได้แน่นอน อันนี้ถือว่ายังไกลบ้านเขาอยู่นะครับไกลกำแพงอยู่เป็นถนนนะครับเนี่ย นี่ครับผมส่วนที่เหลือ เครื่องกดก็กดยาวไปนู่นนะครับยาวไปอย่าง ที่ผมเรียนไปเบื้องต้นในคลิปก่อนๆนะครับ ยาวสุดกำแพงแล้วก็เดินชิดกำแพงนี่มานะครับผมเนี่ย มันก็ยาวอยู่นะครับ เนี่ยขยับขยับขยับเลาะกำแพงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ นี่ก็เหลือนี่ตรงไปนู่นนะครับ รถเครนนู่นนะครับ ตรงรถเครนยืนนั่นก็จะมีเข็มนะครับผม นี่นะครับผมอัปเดตหน้างาน ส่วนของผมก็ เหลืออยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับผม เหลืออีกแปลงหนึ่งก็ประมาณ32ต้นครับอันนี้ก็ จอดค้างอยู่นั่นเหลืออีก2ต้นนะครับก็เสร็จแปลงแล้วครับ ก็หมุนตัว อีกแปลงหนึ่งก็ตีเฉลี่ยวันละ 7-8 ต้นก็ อีกประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะครับ5วัน ก็คงทันก่อนสิ้นเดือนแน่นอนนะครับ กำหนดย้ายสิ้นเดือนนะครับผมไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนเดี๋ยว ผมจะแจ้ง ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่าย เสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เข็มไอเข็มกลมเข็มสี่เหลี่ยมนะครับทุกไซส์ทุกขนาดนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับผม มีทั้งเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับ เครื่องตอกก็จะเป็นนี่แหละครับผม แบบเดียวกันนี่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ200ตัวนะครับ200เครื่อง ก็ส่วนใหญ่ก็ออกงานหมดนะครับ หากิน ในป่าใน ริมคลองริมหนองริมบึงไปนู่นนะครับผม ไปตอก กันดินสไลด์ ริมเขื่อนริมคลองริมบึงริมสระไปนู่นนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ ตอกข้างบ่อที่แบบ เป็น ดินเป็นเลนนะครับดินมันอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ในส่วนที่ตอกได้ก็ต้อง เรียกใช้ระบบตอกนะครับ เนี่ยครับแผ่น ไปไหนก็ต้องมีแผ่นไปด้วยอันนี้ยังไม่ได้เก็บแผ่นไปนะครับเนี่ย ย้ายไป2เครื่องแล้วนู่นแผ่นกองอยู่นู่นครับแผ่นเหล็ก ส่วนติดอยู่กับ เครื่องกดผมก็ประมาณ28แผ่นนะครับแผ่นเหล็ก 2.5 มิล โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมสายอาชีพนะครับคลิปผมไม่มีตัดต่อนะครับผม ตากแดดจริงครับสดล้วนๆนะครับผม ยังไงก็ คลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม บ๊ายบายครับ